โอเคครับ ในความคืบหน้านะครับ การสร้าง นะครับ เตรียมงานวิมานอสูรนะครับคุณสุริยะใช้วิมานอสูรนะเดี๋ยวเดินถอยหลังไปมึงระวังเดินสะดุดแค่นั้นแหละเริ่มเป็นระดาบ่อยเริ่มคล่องแล้วอีกนะ อันนี้ครับมาดูนะครับ ช่วยกันทำยังไม่หยุดเลยนะครับเพราะลานนี้ต้องให้เสร็จทันนะครับอ่ะดูแผ่นเข้าไปนู้นฝากไว้ ดูนะช่วยกันนะครับ งาน thank you งั้นเลยนะครับเดี๋ยวกูถือก่อนก็ได้เดี๋ยวผมค่อยถือนะนี่นะครับ อันนี้ก็ลานนะครับลาน ตอนนี้เป็นที่นั่งครับ อันนี้เป็นที่นั่งล้อมต้นไม้นะครับ เหมือนโบราณเลยนะครับ น้อยๆแต่คุณภาพนะครับ อันนี้ ยุค สร้างนะครับ ยุคจับกังนะครับ ยุคปาร์ตี้หมดไปแล้วนะครับ อันนี้ ดูชุดนี้นะให้ปราบดูเสื้อนะครับ กูจ้างมึงทิ้งหน่อยได้ไหมเฮียชุดเนี้ยนะครับดูกางเกงครับ โอ้โหไอ้เฮีย นะ ไม่อาจารย์ปราบครับ นี่ก็ เสมี่ครับ ช่วยจนแผลติดเชื้อเลยครับ ไอ้แผลมันเป็นแผลตรงไหนวะ ไม่ทันแล้วครับไอ้เหี้ยแผลติดเชื้อแล้วครับ นะต้องฆ่าเชื้อด้วยสุราครับทุกเย็น นะอันนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับ นะ อันนี้ทีมงานแม่บ้านครับ แม่บ้านนะ ก็กวาดครับกวาดเอาทรายเข้าไปนะครับ ทุกส่วนมีการมีงานทำหมดนะครับอันนี้ นี่ก็ก่อรอบแล้วนะครับก่อรอบ ก็เลยเตรียมงานครับเตรียมงานคืนสู่เหย้าชาววิมานอสูรนะครับ นี่ก็จะก่อเตรียมฐานนะครับ เตรียมตั้งฐานแท่นวางบูชานะครับคืนนี้ไลฟ์สดนะครับ แชร์กันเยอะแล้วกันนะครับคืนนี้ นะพอดี ไปชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมาไลฟ์สดนะครับ อะไรนะอ๋อ รถนี่ต้องกันไว้ก่อนนะเดี๋ยวพัง อันนี้ก็ ตาพระเด็จนะครับกำลังก่อปิดอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังใจดีครับนะสดชื่น หมวกยังสีชมพูเลยครับอันนี้ นะ โอ้โห เดี๋ยวก็จะปิดบนนะครับเดี๋ยวเราอิฐศิลาแรงมาปิดบนอีกทีนึงนะครับมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ นะดู การสร้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูลานพญานาคแล้วกันครับอันนี้ก็ ลานนี้เสร็จทันแน่นอนครับ confirm นะครับ confirm นะ confirm เลยครับท่านใดนะครับจะ นำพก M150 ขนมข้าวเครื่องมาให้กินได้นะครับช่วงนี้ทำทุกวันครับพรุ่งนี้สี่เสนามหายักษ์สี่เสนามหามารยักษ์มานะครับผมนะอ่ะถือหน่อยดิ โอเคมึงเดินปุ๊บปุ๊บโอเคแหมเริ่มฉลาดแล้วไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย พรุ่งนี้เราสี่เสนามหามารยักษ์มานะครับ มาประมาณในสายนะครับก็จะเอามาตั้งแล้วทำสิ่งที่นี่เลยนะครับก็มีสีในใจแล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบไม่เหมือนใครและไม่ค่อยฟังใครด้วยนะครับเดี๋ยวรอแล้วกันนะครับงานปีนี้ก็ได้มาขอพรสี่เสนามหามารยักษ์นะครับก็บวงสรวง นะครับวันไหว้ครูเหมือนกันนะครับสี่เสนานะครับอันนี้เป็นพญานาคก่อนนะครับนะวันนี้แต่ว่าให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะครับดูก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูพญานาคนะครับพญานาค เดินเดินเข้ารูนู้นรูนู้นรูตรงเลย รูต้นไม้อ่ะไม่ใช่รูนี้ไอ้เหี้ยรูนี้รูแม่เข้ารูนี้นั่นแหละ ไอ้หนู เดี๋ยวเราไปดูพญานาคต่อนะครับ ก็ช่างเจนะครับ มาทำหินทำสีนะครับงบประมาณในการจ้างนะครับ 55,000 ครับนิดหน่อยครับ 55,000 นะทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับที่บอก นะไม่มีนะครับของฟรีนะครับมีแต่เงินกับทองนั่นแหละนะครับที่สามารถเนรมิตได้นะครับดูบรรยากาศข้างหลังผมเนี่ยนะครับปีนี้เป็นปีที่สร้างเยอะมากเลยนะ ถ้าเอาเก็บไว้ก็คงจะจบแล้วเดี๋ยวกูจัดการเองฝากไว้ถือไว้เดี๋ยวกูเห็นมันเดินแล้วกูสงสาร อันนี้ก็เป็นลานองค์ปู่นะครับ ดูนะครับหินนะครับ เสร็จแล้วนะครับหิน ตอนแรกเรามาจะไม่มีหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินนะครับที่ บริเวณพญานาคขั้นขดนะครับวิปัสสิโกนะครับ เราจะทำสีใหม่หมดเลยนะครับที่องค์พญานาคจะได้ไม่จืด นะ งานปีเราจะได้มาไล่ลำกันนะครับขอพรเบิกทรัพย์เมืองบาดาลนะครับ อันนี้สีที่ ทำนะครับ ดูแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปั๊บเลยนะครับ พญานาคนะครับวิปัสสิโกนะครับ ปีหน้าก็จะรื้อแล้วนะครับศาลารับสิทธิ์แล้วเราก็จะทำ <coughs> เราก็จะสร้างนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ขนาดประมาณเกือบ20 เมตรนะครับ นะเอางบประมาณแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสร้างสำริดให้ใหญ่นะครับ นะสร้าง20 เมตรก็ใหญ่แล้วนะครับแต่ผมสร้างใหญ่กว่านะครับอันนี้คือ ไฮไลท์นะครับในวันงานนะครับ78นะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาไล่ลำกันนะครับบริเวณลานเนี่ยนะครับลาน ทั้งสองลานเลยนะครับทั้งลานยักษ์ลานพญายมนะครับ แล้วก็ลานพญานาควิปัสสิโกนะครับ เราก็จะทำสีนะครับดวงตานี่เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ในการปั้นอะไรต่างๆนะผมทำ ไม่มีเหมือนใครนะครับทำแล้วให้สวยสดงดงามนะครับ ไม่ใช่ร่างทรงพญานาคนะครับแต่สร้างใหญ่มากนะครับ อันนี้นะครับใหญ่จริงครับ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวอนาคตบันไดก็จะสร้างอีกนะครับบันไดสองข้างที่ขึ้นไปก็จะปั้นพญานาคอีก2ตนนะครับ อีก2ตนนะครับเป็นราวบันไดนะครับเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับ สีเสนาจะมาตั้งตรงนี้นะครับ นะจะมาตั้ง เป็นฐานองค์ปู่นะครับคอยรับองค์ปู่นะครับเนื้อสำริดนะครับที่สำนักนะครับอันนี้ เหล่าสีเสนา แล้วก็ อันนี้แม่ย่านะครับก็เสร็จแล้วนะครับ นะอันนี้ก็เดี๋ยวรอ ทำสารทำอะไรให้ท่านนะครับอันนี้เสร็จสรุปที่เสร็จแล้วใช่ไหมใหม่เฮีย อ๋ออันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คู่กันนะครับคู่กันนะ ปึ๊บซ้ายกับขวานะครับเบลอเลยครับ แล้วทำไมอ๋อเดี๋ยวมึงจะปั้นหางต่อใช่ไหม
เอาหางหรือเป็นไม้เท้าดีครับ
ก็เป็นไม้กูว่าเป็นไม้เท้าก็ได้นะแต่แล้วแต่ว่ะกูว่าสั้นๆดีกว่าวะ ไม้เท้ามันจะเกะกะมึงปั้นเป็นหางที่คล้ายๆกับอาวุธอะนะ จะดูสวยกว่า
ถอดแล้วมันถอดตอนโยก
ใช่ไหม คุณต้องลองดูแล้วกันอันนี้นะครับก็ ปั้นนะครับ ปั้นเองครับอาจารย์ใหม่ครับแต่ ยุคในยุคจับกังครับยุคสร้างครับ สร้างให้เห็นนะครับว่ากูสร้างจริงนะครับ สร้างจริงๆเลยนะครับแต่ละคนเขาก็ มีหน้าที่นะครับหน้าที่เป็น กรรมกรหมดเลยครับตอนนี้ ที่นอนอยู่สำนักเนี่ยนะครับนี่ก็ เป็น ที่นั่งนะครับที่นั่งก่อที่นั่งรอบต้นไม้นะครับที่นั่งรอบต้นไม้เลยนะครับที่นั่ง เดี๋ยววันที่นั่งรอบต้นไม้ อันนี้ช่างเคครับ ขับเคลื่อนด้วยน้ำกระท่อม ดูนะนี่ ทุบหินทุบอะไรเดี๋ยวเอาทรายมาอัดนะครับแล้วให้ทุกคนได้นั่งวันงานนะครับจะได้มีที่นั่งเย็นๆนะครับเย็นๆกระถางก็ดูลานไปนะครับตะดุลก็กำลังปูอยู่ครับ นะ นี่ครับ อาทิตย์นี้อยู่ทั้งอาทิตย์นะครับผมตั้งแต่วันนี้ เสาร์อาทิตย์นี้รับลูกศิษย์เช่นเคยนะครับแต่อาทิตย์นี้ก็อยู่เตรียมงานนะครับทั้งอาทิตย์เลยนะครับใครจะมาก็มาได้เลยนะครับนะใครจะมาหามาเจอก็มาได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้บรรยากาศสวนนะครับ วิมานอสูรของผมนะครับที่ ทำนะครับทำตั้งใจทำจริงๆนะครับ ปีหน้าก็จะทำอีกนะครับทำให้ดีกว่าเดิมอีกนะครับปีหน้าสร้างใหญ่กว่าเดิมอีกครับ ปีนี้ทั้งปีก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับสำนักของเรานะครับเปลี่ยนหมดเลย นะรูปแบบอะไรต่างๆนะครับ ภูมิประเทศต่างๆภูมิทัศน์นะครับดูได้นะครับโห นะตั้งแต่รั้วนะครับรั้วนะครับ ตั้งแต่รั้วเป็นลานต่างๆนะครับลานต่างๆนะครับได้ไล่ดูเนี่ยนะครับ อันนี้ก็หวานใจนะพระเด็จนะครับ กำลังใจ เป็นไงดาวเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะอันนี้ครับ นี่ก็ ต้นไม้ครับใหญ่เลยนะครับ ไล่ไปด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับถ้าเรามองปุ๊บนะครับเดินขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวก็จะปรับ นะก็จะเดินเป็นลานเลยนะครับลานแถบนี้เราจะสร้าง องค์ปู่นะครับเป็นลานปู่ลานยักษ์เนี่ยนะครับ เมื่อมองไปนะครับก็เป็นลานพญายมนะครับตอนนี้กำลังล้างอยู่เอาทรายนะครับฝาดฝาดฝาดให้มันแบบกี้แรงนะครับเราจะเป็นสีแดงเลยครับสีแดง อันนี้ ทำไม่จำงบนะครับเพราะว่างบ ประมาณไม่รู้เท่าไหร่ไปแล้วนะครับ ขอให้มีสร้างผมก็ดีใจแล้วนะครับเรื่อยๆนะพอดีลูกศิษย์ผมดีนะครับก็เลยมาร่วมกันสร้างนะครับทำให้ผมสามารถเดินไปไกลและไวมากนะครับไว อันนี้ก็ นะครับพระนเรศวรนะครับ เดินมาแล้วมาไหว้นะครับ พระผู้ชินราชนะครับวันนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับติดตามผมแล้วกันนะครับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับโอเคครับไว้เจอกันครับผมไว้เจอกันครับผม